เมนูลูกรักนมปั่นโอริโอ
เครื่องดื่มนี้เป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
เพราะว่าวัตถุดิบที่เราใช้เราเลือกใช้โอริโอของเด็กเล็ก นม ยู เอช ที สูตรไหนก็ได้บ้านเราเลือกสูตรนี้ค่ะ
แต่
เพราะว่ามีสารอาหารเยอะครับกล่องวิธีทำทำได้ไม่ยากเลย
วิธี
แค่เทนมลงไปในเครื่องปั่นก่อน จากนั้นใส่โอริโอเด็กส่วนของโอริโอทุกคนสามารถเลือกใส่ได้ตามชอบนะคะ
ใน
เราก็สามารถเลือกแบรนด์ได้ด้วย สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ ว่าจะเป็นนมปั่นโอริโอหรือว่านมปั่นโยเกิร์ต เสร็จแล้วเติมความหวานด้วยน้ำเชื่อมถุงฟ้า เราเลือกใช้น้ำเชื่อมถุงฟ้าตาปลาแฟนซีคาร์พเพราะว่าเป็นน้ำเชื่อมคู่บ้านที่ทุกครัวต้องมี น้ำเชื่อมมีเนื้อใสคุณภาพความหนืดคงที่ไม่ต้องปรับสูตรทุกครั้งที่ใช้งานนะคะ สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอย่างยำ ใส่ขนมหวานและทำเครื่องดื่มประเภทต่างๆได้ ที่ตู่เลือกใช้อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าประหยัดเวลาในการเคี่ยวน้ำเชื่อมค่ะ
ได้
ไม่ต้องต้มเอง รสชาติเนี่ยละมุนมากๆ ไม่หวานแหลมแบบการใช้น้ำตาลเพียงอย่างเดียวเก็บได้ง่ายมากๆเลย
แถม
ไม่ต้องแช่เย็นใครที่เป็นเจ้าของร้านอาหารน้ำปั่นฟังทางนี้เลยค่ะ
ใคร
หาซื้อง่ายบรรจุภัณฑ์ดูดีเชื่อมคุณภาพดีลูกเลิฟ
น้ำ
ต้องน้ำเชื่อมถุงฟ้าตาปลาแฟนซีครับ